สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้พี่น้อง เป็นช่องที่เว้ากันเรื่อง พืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคลพี่น้องผม มื้อนี้นะครับมีพืชสมุนไพรที่มา คุยกับพี่กับน้อง นะครับเป็นพืชสมุนไพรที่ เข้าใจว่ามีเฉพาะภาคอีสานมั้งครับพี่น้อง แต่ก็เป็นผลไม้อีสานนำ เป็นอย่างนั้นนะครับ ตามเลยครับพี่น้อง ครับผมก่อนอื่นที่เข้าไปเบิ่งเนื้อหา รายละเอียดข้างในพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยพี่น้องเด้อ ครับกดกระดิ่งนำพี่น้องจังสิบ่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์ในคลิปต่อๆไปพี่น้องผม ครับ กดแล้วไปเบิ่งรายละเอียดพี่น้อง ครับสมุนไพรที่ว่านี่ก็คือต้นนี้พี่น้อง สมุนไพรองุ่นป่าพะนะพี่น้อง นะครับ ทางอีสาน เลยยโสอุบล นะครับเพิ่นเอิ้นเครืออีโกยพี่น้อง มีชื่อ เอิ้นตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อเช่นเถาเปรี้ยว เถาวัลย์ขนส้มกุ้ง นะครับ ส้มออม กุย เครืออีโกย อีโกยหรือองุ่นป่านะครับ เป็นต้นพี่น้องพบตาม ป่าเบญจพรรณป่า ในที่ล่มนะครับป่าโขกป่าเต็งลั่ง ตามชายหัว นะครับ สิออกในช่วง หน้าฝน นะครับเป็นพืชที่มี ฤดูกาลเดียวนะครับมี เข้าใจว่ามีหัวใต้ดินนำ นะครับ ลักษณะก็เป็นไม้เถาแบบคือพี่น้องเห็นนี่เป็นไม้เถา มักเกาะพันธุ์ไม้อื่นอยู่นะครับมีมือเกาะ มือเกาะเป็นแบบใดเด้อที่พี่น้องเบิ่งมือเกาะเรา นี่พี่น้องมือเกาะ แล้วก็สิมีมือเกาะหลายๆมือตามขอต่างๆเด้อพี่น้องเด้อ มือเกาะตัวนี้ก็สิมีลักษณะเป็นเกลียวแล้วก็เกาะไม้อื่นขึ้นไปนะครับเพื่อช่วยหยอดขึ้นไปใส่แสง นะครับ ที่สำคัญพี่น้อง ทุกสัดส่วนนะครับ บ่ว่าสิเป็นยอดอ่อนกิ่งอ่อน ก้านใบ หรือตามใบเองนะครับมีขนปกคลุมพี่น้อง ขนปกคลุมสีน้ำตาล นะ ยอดอ่อนคือกัน ลักษณะเถานะครับโคนของเถามีลักษณะ เป็น คอแล้วก็ สีออกน้ำตาลน้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง ดอกออกดอกเป็นช่อแบบ แยกแขนงช่อใหญ่ช่อใหญ่ นะครับมีดอกย่อยจำนวนมากนะครับขนาดเล็ก สีชมพู นี่พี่น้องดอกเล่า มือผู้เฒ่าซ่านซ่าน บริเวณนี้นะพี่น้อง เกิดหลายต้นอีโกยนี่ พอเป็นป่านะครับเป็นป่าเก่าป่าผึ่ง ถากถางออกตะกี้ก็เป็นป่า น้องตัวนี้เป็นน้องโบราณพี่น้องนี่น้องสมัยเก่าตั้งแต่สร้างบ้านสร้างเมือง กรมธรณีเพิ่นบอกกรมทรัพยากรธรณีเพิ่นว่า เป็นหนองในยุคของทวารวดี นะครับ หมอยาฮากไม้มาอยู่ใหม่เป็นตาย้านคือหยังพี่น้องแต่ว่าแสงยังเป็นแสงหยังแซวสาหลด ลักษณะผลนะครับเป็นผลกลมนะครับ เป็นพวงแน่นคล้ายองุ่น นะผลอ่อนสีเขียวนะครับ ผลแก่สีแดงคล้ำนะครับ ด้านในมีเมล็ด1 ถึง 2เมล็ดพี่น้อง นี่คือลักษณะ ทางพฤกษศาสตร์ของเรา ไปเบิ่งสรรพคุณทางยาพี่น้องรากนะครับ มีสรรพคุณทางยานะครับรากใช้ ถ่ายพรรดึกถ่ายพรรดึกก็คือท้องผูกโดนๆพี่น้องแก้ช้ำในแก้ไอ นะครับเถา ขับและฟอกโลหิตฤดู นะครับเป็นยาระบายอ่อนๆแก้ไอ ใบนะครับแก้ไอแก้ช้ำในแก้หอบหืด นะครับ ยาพื้นบ้านอีสานใช้รากฝนกับน้ำดื่มแก้ไข้ ผสมกับลำต้น หรือรากของรสสุคน เง่าสับปะรด ลำไผ่ป่า ลำไผ่ดง งวงตาลนะครับ เปลือกต้นสะแกแสงลำต้น หรือเถาคันขาว ผลมะนาว ลำต้นลักดำนะครับลำต้นก้อม ลำต้น โพหญ้างวง ช้างทั้งต้นนะครับ ลำต้นโพ และหญ้างวงช้างทั้งต้นนะครับ ราก กระตังใบนะครับ ลำต้นหนามพรมนะครับลำต้นพลูช้างต้มน้ำดื่มแก้ฝีรักษา อาการบวมพี่น้อง นี่คือสรรพคุณทางยาของเรา เป็นไม้ เครือไม้ป่าแต่ว่ามีสรรพคุณทางยาหลายเติบอยู่หลายแนวอยู่ส่วนมากก็ที่เน้นไปที่ฟอกโลหิตเพราะว่า รสชาติของเรานี่สิเปรี้ยวพี่น้อง อันที่ห้องอยู่ว่างหันไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อบ่มันไก่ป่า นะครับรสชาติสิเปรี้ยวพี่น้อง ยอดอ่อนนี่นำไปประกอบอาหารได้กินเล่นได้ หน่วยของเราหรือผลของเราก็กินได้ถ้าสุกจัดๆนะพี่น้องอันสุกส่ำใดส่ำหนึ่งก็อย่าไปกินมันคันคอ นะครับ นี่คือ สมุนไพร นะครับ องุ่นป่านะครับหรือเครืออีโกเครืออีโกย นะครับบางหม่องก็เอิ้นเสาเถาเปรี้ยวบางหม่องก็เอิ้นเถาวันขน บางหม่องก็เอิ้นส้มกุ้งนะครับบ้านหมอยาฮากไม้เอิ้นเครืออีโกย นะครับ พี่น้องชอบวิดีโอนี้นะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งนำเป็นกำลังใจให้หมอยาฮากไม้เฮ็ดช่องใหม่ นะครับ ก่อนจากนะครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็นภาพสวยๆของใบอีโกย หรือใบองุ่นป่านะครับหมอยาฮากไม้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้องครับ